นี่ครับผม ที่ โอ้ สวัสดีครับผม ผมศักดิ์ช่องวิถีชาวดอยครับผม มื้อนี้ก็คือเก่าผมก็มาดอย มาในป่ามานี่มาฮอดดอยนะครับ ว่าเก็บดอกกระเจียวครับ เบิ่งว่าเขาจะมีบ่ครับผม นะครับ นี่ มันจะมีขึ้นอยู่ครับผม ห่างๆดอยนี้ครับผม นะครับ แต่ก็นี่ครับมันขึ้น แต่ว่ามันแก่แล้วครับผม นะครับผม นี่ อันนี้แก่ที่บ่เก็บได้ครับอย่างสิ อันนี้มันแก่แล้วครับ นี่ก็แก่ครับผม บ่เก็บ หาดอกอ่อนๆนะครับเนาะ ก็มีครับนี่ เผื่อมันมีครับผม ครับ ฝั่งนี้มีอยู่ครับผม นี่ อันนี้อ่อนอยู่ครับผม อันนี้เก็บได้อยู่ครับผม อ่อนอยู่ นี่ มันเพิ่งแตกครับ โอเคครับผม พี่น้อย อ่อนคักเลย นี่ครับผม ถ้าเห็นดอกหนึ่งอย่างสีมันอ่อนอยู่ครับผม แสดงว่ากำลังบานเนาะ มันกำลังบานสิครับผม นี่มันดอกอ่อนๆกำลังบานครับผม นี่กำลังขึ้น เห็นปะ มันเพิ่งบานแค่ดอกเดียวนะครับ ให้ดูจะๆนะครับเด้อ นี่ครับ เลิกได้ครับผมนี่ พูดนะ นี่ครับ อ่อนๆนี่ครับผมนี่ มันบานลายมือนะครับผม เนี่ย มันบานมาลายมือนะ มันบานสิหมดแล้วครับ มันเหลือ เนี่ย มันเหลือมาจากอันเนี่ยนะครับ นี่อันบานรออีกสองมือก็หมดแล้วนี่ อันนี้ก็บาน จะขุดเบิ่งกันอันนี้มันแก่ส่ำใดครับผม คันยามมีหลายแบบนี้บ่เอาไว้ครับ เพราะว่ามันมีหลายเนาะ เขาเลือกเอาได้เลยครับผม เพราะว่าจะขุดเบิ่งดูครับเด้อ ว่าเป็นจังได คันว่ามีอีหลีก็สิเอา แต่ว่าช่วงมีหลายๆก็จังสิยามจังสีก็บ่เอาครับผม เพราะว่ามันหลายเนาะ ครับผมเนี่ย เดี๋ยวขุดให้เบิ่งครับผม เขาเลือก ฝนตกอีกครับเมื่อคืน นี่ครับ มันแก่แล้วเนี่ยบ่เนี่ย เนี่ย มันแก่หมดแล้วนะ นี่ไอ้ดอกกิน <laughs> ว่าเขาจะกินบ่มีแล้ว เบิ่งสังเกตนะครับนี่ นี่มันบ่เหลือหยังเลย แต่มันก็กินได้อยู่อ่อนๆนะครับ เป็นการขาม นี่ครับ เนี่ย แก่แล้วนี่ ตำรับบ่เอาแบบนี้นะครับผม นั่งคืนนะครับผมเนี่ย คืนเมื่อคืนเองเนี่ย เนี่ย อ่อนแบบนี้อ่อนครับ นี่อ่อนครับผมเนี่ย นี่แบบนี้ดีครับผม มันอ่อนเนี่ย เพิ่งบานดอกเดียว เนี่ย โอ้ พี่ครับผม หักเลย ดอกมันหักไว้เปาะพี่น้อง ครับผม โอ้ พี่น้อง โอ้พวกใหญ่แล้วพี่นะ เนี่ย โอ้ โอ้เป็นไงนะครับผมดูดิ โอ้ ผมดูดิ นี่ ผม โอ้ เลิกขนาด ปาดพี่น้อง นี่ คือกัน 4-5 ดอก โอ้ย โอ้ยไปถึงหัวอีกตัวหนึ่งบนหนาเลย นี่ครับผมอ่อนๆอยู่ครับผม เฮ้ยพี่น้อง ช่วยๆครับผม แถวนี้พี่น้องขึ้นลายครับผมได้ไปเบิ่งกันครับผมนี่ นะครับ นี่ครับผมเพิ่งขึ้น อันนี้อ่อนๆด้วยครับผมเพิ่งขึ้นนี่เพิ่งบานตามดอกอ้วนดอกใหญ่ขนาดครับผม นี่ครับผมดูดิมันขึ้นนี่นะ นี่ นี่ครับผมนี่ โอ้แต่ใบใหม่นะครับนี่ดอกเป็นไงเลยครับผมโอ้งามขนาดดอกนี้ นี่ นี่ครับผมใกล้ๆกันครับนี่บอล นี่ครับผม ห่างกัน โอ้ หลายขนาดครับผมพูดนะ นี่ นี่สายมือผม พี่เพียบเลยครับผม นี่แม่นมันครับผมฟังนี่ อ๋อพี่น้องมันแก่แล้วบ่นี่ ฝนตกใส่เหี่ยวไว้พี่น้องวันนี้อ่อนๆเลยครับผมมึงใหญ่เลยนี่ เนี่ย ฝุ่นเต็มเลยครับผมฝุ่นนะ นี่ฝุ่นนะ โอ้ คันแค่บ่มีใบไม้ที่มันตกลงมามันสิเป็นสีขาวมาเลย <laughs> แต่ว่ามันแนมบ่ค่อยถนัดพี่น้องเนี่ย ดูได้เต็มเลย มองเดียวนะ ไปพี่น้องเก็บกัน เก็บต้นนี้ก่อนเบิ่งนะ เดี๋ยวให้เบิ่งต้นนี้ก่อนครับผม เบิ่งต้นนี้ก่อนเนาะ มันเป็นยังไง ฝนตกอีกแล้วเมื่อคืน ดินชุ่มเลยพี่น้อง เห็ดบ่ขึ้นบ่ เห็ดละโงก เนี่ยผม โอ้ย มันเลิก อ๋อ พี่น้องเอ้ย โอ้เนี่ย โอ้เนี่ย โอ้ย พี่น้องดูดิ ปึกใหญ่เลยพี่เนี่ย โอ้โห อื้อหือ ดอกนี่แต่ละดอก ว่าตัว พี่น้องดอกหนึ่งใกล้ๆ กัน นี่ นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ห่างกัน นี่ครับผม นี่ โอ้ย พูดนะ ข้างบนนี้ครับ ใกล้ๆ กันนี่ นี่ อุ้ย อ่อนๆ นะครับผมนี่ ก็ดอกนี้นะ อุ้ย งามขนาดดอกนี้ครับผม อ่อนๆ ครับผม ดอกนี้ไหม นี่ครับผม อู้ ดอกนี้งามขนาด โอ้โห พี่น้อง ขุดเอาคือมันคือเผือกนะ อู้ ใหญ่ขนาดดอกนี้ อู้ เลิก โอ้เนียน อ๋อเป็นไงแล้วครับผม โอ้หนัก โอ้ เนียนขนาดพี่น้องดึงมันแห้งวะคุณน่ะ จึงขึ้นอ่ะ โอ้โห <laughs> ดึงจนตัวโกงพี่น้องมันแห้งเลย โอ้เบาหูมันนะ นี่ดอกหนึ่งครับผมนี่สายมือครับผมนี่เห็นป่ะนี่ นี่ นี่ นี่ตื่นอยู่ตอนนี้ บนเลิก เพิ่งส่งเหรอ โอ้ติดห่างใหม่เป็น โอ้ พังอันนี้โอ้ติดห่างใหม่พี่น้อง โอ้พังเลยไหม อู้ บักใหญ่เลยครับผม พี่ นี่ดอกหนึ่งกำลังขึ้นครับผมเนี่ย มันกำลังขึ้นอีกหน่อหนึ่งนี่หน่อน้อยๆนี่ นี่ โอ้ เอ้ยดอกนี้มันแก่เลยพี่น้องเอ้ย เสียดายดิ ที่มันแก่ คุณพี่น้อง เลิกขนาดเลยครับผม พูดเนี่ย พูด อู้เลิกขนาดปุ่น นี่ครับผม ใกล้ๆกันนะครับเด้อ นี่ นี่ครับ มันต้องกดเอา นี่พี่น้อง พูดเนี่ยเลิกขนาดเลย นี่ครับผม เอาสุดๆเอาเลยครับดึงเอาดึงเอา พูดนะพี่น้องดึง ขุดโป๊ะโป๊ะโป๊ะอะไรเสียมาเลยให้ได้หลายบัถ่ายคลิปแป๊บเดียว20 นาทีกลับบ้านเลยบัถ่ายคลิปนะ <laughs> กระตาหนึ่งยิ้มมัน20 นาทีผมว่าแบบวุ กลับบ้านจ้อยพี่น้อง ครับผมอันนี้ถ้าเฮามาพอบ่ได้เอามีดมาหรือเอาเสียมามันดึงบ่ได้ครับผมเนี่ย มันมี FC มาคอมเมนต์ว่า คือบ่ดึงเอาครับผมมันดึงบ่ได้ครับผมเนี่ย มันเลิกครับผมถ้าบ่เอามีดมาหรือบ่เอาเสียมาจบ หรือเฮามาตัวเปล่าเฮาต้องหาไม้แข็งๆพี่น้อง แค่ดินแค่ฝนบ่ตกก็ ลำบากอยู่ด้วยแต่ช่วงนี้ฝนตกครับผมมันหาอาจจะดึงง่ายอยู่ เอาอันนี้เสียบมันสิเอาไม้เศษไม้แข็งๆมัน เนี่ยมันลึกมันก็บ่ใครจะออกไปได้มันเลิกครับผมเนี่ย นะ ถ้าเสียมันง่ายอยู่ถ้าเป็นมีดนะครับเสาะไปสิเนี่ยขุดไป เนี่ย นี่ครับมันเลิกครับผมเนี่ยดูดิ เนี่ย มัน นี่ครับผม ไปเสียมาไปเสียมาวะฮะ พี่น้องงามขนาดเลยดูดิ นี่ครับผม นี่ผม อ๋อ โอ้ โอ้พี่น้องไรขนาดครับผม โอ้ เป็นไงล่ะครับผมดูดิ ครับผมดูดิ ข้าวเดียว เต็มแล้วครับผม นี่ นี่เต็มกระตาแล้วครับผม ที่ โอ้ <laughs> พี่น้อง งามขนาดครับผม โอ้ย อ่อนคักเลยไหม ตอนนี้ก็ขึ้นแล้วผม เริ่มขึ้นหลายแล้ว เริ่มเหี่ยว เก็บบ่ทันครับผม เริ่มแก่แล้วเนาะครับเนาะ ถ้าไปผัด เอาไปผัดก็ได้ ผมลองผัด นี่ก็ผัดน้ำมันหอยบ่ <laughs> พี่น้อง เฮ็ดแปลกๆ เมนูผม แล้วก็สามารถจะไปจิ้มน้ำพริกเสียอร่อยพี่น้อง น้ำพริกปลาทู น้ำพริกหยังก็ได้พี่น้อง แซ่บหมดอะ โอ้ย สะออนคักพี่น้องเอ้ย พู้นนะ นี่ก็ถึงสมควรแก่เวลาครับผม ก็เก็บได้เต็มกระตาครับเนาะ แล้วก็นะครับ นี่ก็ได้ส่ำนี้ เอาส่ำนี้พอผม อากาศเริ่มร้อนแล้วเนาะครับเนาะ เอาแค่พอไปกินครับผม แจกเขาเนี่ยครับ สมาชิกแจกเขาได้ส่วนมากนะครับผม ก็ได้เต็มกระตาครับผมนี่ โอเคครับผม จังใดก็ขอบคุณหลายครับ ที่เข้ามาชมให้กำลังใจเนาะ FC ใหม่และ FC เก่านะครับเนาะ และที่ซับสไครบ์ให้ครับผม ขอบคุณหลายครับ จาก TikTok หรือเพจจาก YouTube นำนะครับเนาะ ขอบคุณหลายครับผม แล้วฝากติดตาม EP ต่อไปครับผม สวัสดีครับ